บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากเนรสมิงพระพุทธคุณังอากเนรสมิงพระธรรมเมตังอากเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัมปทานังสัมปะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัมภะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณังหรดีรสมิงพระธรรมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัมภะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายัพรสมิงพระพุทธคุณังพายัพรสมิงพระธรรมเมตังพายัพรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรสมิงพระพุทธคุณังอุดรรสมิงพระธรรมเมตังอุดรรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอิสานรสมิงพระพุทธคุณังอิสานรสมิงพระธรรมเมตังอิสานรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรสมิงพระพุทธคุณังอากาศรสมิงพระธรรมเมตังอากาศรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปทวีรสมิงพระพุทธคุณังปทวีรสมิงพระธัมเมตังปทวีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัมภะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ